ฮีโมฟีเลีย โรคเลือดออกง่ายทางพันธุกรรม เป็นโรคเรื้อรังที่จำเป็นต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ อีกทั้งมีค่าใช้จ่ายสูง เป็นปัญหาสำคัญของประเทศปัญหาหนึ่ง ซึ่งก่อให้เกิดปัญหาด้านจิตใจและสังคมอีกด้วย จังหวัดน่านเป็นจังหวัดชายแดนที่อยู่ห่างไกลหน่วยบริการรับส่งต่อผู้ป่วยโรคฮีโมฟีเลีย ยังมีผู้ป่วยในชุมชนอีกมากที่ยังไม่สามารถเข้าถึงโอกาสนี้ได้ เนื่องจากผู้ป่วยไม่ได้รับข่าวสาร ไม่สามารถเข้าถึงบริการ คุณจุฬารัตน์ สุริยาไทย พยาบาลวิชาชีพประจำโรงพยาบาลท่าวังผา มีบุตรชายเป็นผู้ป่วยโรคเลือดออกง่ายฮีโมฟีเลียเอชนิดรุนแรง ได้ตระหนักถึงความยากลำบากในการดูแลบุตรที่เจ็บป่วย ที่ผ่านมามีผู้ป่วยที่ต้องเสียชีวิตจากอุบัติเหตุ เลือดไหลไม่หยุด ผู้ป่วยมีความวิตกกังวลตลอดเวลา คิดว่าชีวิตตนเองเหมือนถูกสาป เพราะต้องระมัดระวังตลอดชีวิต เพราะเมื่อไหร่ที่เลือดออกไหลไม่หยุด รักษาไม่ทัน นั่นหมายถึงความพิการและอันตรายถึงกับชีวิต ผู้ป่วยจึงคิดท้อแท้ อยากหยุดชีวิตให้หลุดพ้นความทุกข์ทรมาน จากประสบการณ์เป็นอาสาสมัครมูลนิธิโรคเลือดออกง่ายฮีโมฟีเลียแห่งประเทศไทย และความคิดที่ว่า ผู้ป่วยโรคฮีโมฟีเลียในจังหวัดน่าน ต้องได้รับสิทธิ์ในการรักษา และได้รับการดูแลรักษาเหมือนบุตรของตนเอง เพราะหากผู้ป่วยสามารถได้รับการดูแลที่ถูกต้อง จะไม่มีอาการแทรกซ้อนและความพิการ สามารถดำรงชีวิตในสังคมอย่างใกล้เคียงกับคนปกติได้ จากแนวคิดดังกล่าว จึงมีการจัดตั้งเครือข่ายกลุ่มผู้ป่วยโรคเลือดออกง่ายฮีโมฟีเลียจังหวัดน่าน ภายใต้มูลนิธิโรคเลือดออกง่ายฮีโมฟีเลียแห่งประเทศไทยขึ้น เพื่อให้การช่วยเหลือในกลุ่มผู้ป่วยด้วยกันเอง และผลักดันให้โรงพยาบาลน่าน เป็นศูนย์รับรักษาฮีโมฟีเลีย ส่งผลให้เกิดการทำงานร่วมกันระหว่าง โรงพยาบาลน่าน โรงพยาบาลท่าวังผา โรงพยาบาลชุมชน และสถานีอนามัย เพื่อดูแลผู้ป่วยทั้งที่โรงพยาบาลและในชุมชน
การรวมกลุ่มผู้ป่วยฮีโมฟีเลียจังหวัดน่าน ซึ่งเป็นสาขาของมูลนิธิกลุ่มผู้ป่วยฮีโมฟีเลียแห่งประเทศไทย มีการจัดตั้งขึ้นในวันที่ 22 มิถุนายน 2550 ที่ผ่านมา ในการจัดตั้งกลุ่มผู้ป่วยในครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อที่จะมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และก็ช่วยผลักดันให้โรงพยาบาลน่าน เป็นศูนย์ในการที่จะรับรักษาและส่งต่อของโรคฮีโมฟีเลียจังหวัดน่าน
ก่อนที่จะมีชมรมนั่นผู้ป่วยทั้งหลายนะครับรวมทั้งครอบครัวผมเนี่ย มีความลำบากยาก อย่างยิ่งนะครับ ในการรักษาพยาบาลในเมื่อเกิดอุบัติเหตุเกิดเลือดออก สำหรับคนป่วยนะครับ หลังจากนั้นหลังจากเปิดตัวที่โรงพยาบาลท่าวังผาแล้ว เราได้รับความอนุเคราะห์จากทางสปสช.ครับในส่วนของชมรมผู้ป่วยฮีโมฟีเลียเลือดออกง่าย จังหวัดน่านนะครับมีส่วน ที่ว่า ช่วยเหลือผู้ป่วย แทบทุกรายนะครับเท่าที่เขาจะ พบปะหรือเข้าไปถึงบ้านได้นะครับ
กระบวนการทำงานด้วยจิตอาสาของเหล่าแพทย์ พยาบาล และนักกายภาพบำบัด ผู้มุ่งมั่นในการดูแลรักษาประชาชน แม้จะมีความยากลำบากในการเดินทางทำงานในแต่ละพื้นที่ ทุกคนยังคงทำงานด้วยใบหน้าที่เปี่ยมไปด้วยรอยยิ้ม ที่มีความสุข ที่เห็นผู้ป่วยมีสุขภาพดี สามารถดำรงชีวิตได้ตามปกติ
แต่มีโครงการที่คุณจุฬารัตน์ได้นำโครงการของสปสช.เพื่อให้คนไข้เหล่านี้ได้รับสิทธิ์ในการใช้ factor เข้มข้น ก็ทำให้ผู้ป่วยสามารถ มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ คือเขาไม่ต้องไป admit บ่อยนะคะ แล้วตั้งแต่ที่เรามาทำงานแล้วก็ได้ติดตามเยี่ยมบ้านก็พบว่าผู้ป่วยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ความพิการต่างๆก็ลดลงนะคะ ซึ่งคิดว่า ถ้ายิ่งคนไข้ที่เป็นเด็กๆนะคะ เริ่มได้รับ factor ตั้งแต่เริ่มแรกความพิการก็แทบจะไม่มีเลยนะคะ
ในงานนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งของทีมงานนะคะในการเข้ามาช่วยเหลือและฟื้นฟูสภาพผู้ป่วยนะคะทางด้านกายภาพบำบัดหลังจากที่ออกหน่วยมาได้ระยะหนึ่งก็รู้สึกว่าปัญหาสำคัญของผู้ป่วยก็คือปัญหาข้อติดนะคะเนื่องจากว่ามีการบาดเจ็บของข้อส่วนหนึ่งอาจจะบาดเจ็บรุนแรงหรือว่าเกิดขึ้นเองนะคะทำให้ข้อติด เราก็สามารถที่จะเข้ามาช่วยได้ถึงแม้ว่าจะเป็นที่ห่างไกลแต่เราก็ภูมิใจนะคะที่ได้ช่วยเหลือผู้ป่วย
พอมาเข้าชมรมฮีโมฟีเลียเนี่ยก็รู้สึกดีจากการที่เราได้เยี่ยมบ้านเนี่ยเราทำให้เราได้ทราบถึงวัฒนธรรมความเป็นอยู่สภาพชีวิตแล้วก็ความลำบากของผู้ป่วยทำให้เรารู้สึกว่า มันบางคนก็ลำบากจริงๆค่ะก็รู้สึกว่า บางคนก็น่าสงสารเนี่ยค่ะเราก็เข้าถึง ตรงจุดนี้ค่ะแล้วก็ มันจะมีปัญหาบางอย่างอย่างเช่นว่า เราอยู่ที่โรงพยาบาลเราก็จะไม่ทราบว่าการเดินทางเขายากลำบากขนาดไหนอะค่ะ การที่เราได้มาตรงจุดนี้เราก็ได้ทราบถึง ความลำบากของพวกเขาอย่างเงี้ยค่ะ
การรักษาพยาบาลไม่ใช่แค่ทำไปตามหน้าที่หรือกลไก แต่ควรทำด้วยหัวใจ ถ้ารักษาด้วยหัวใจความเป็นมนุษย์ ทีมสุขภาพและผู้ป่วยจะเห็นใจกัน เข้าใจกันมากขึ้น โครงการเติมใจให้สังคมน่าน จะเป็นจุดเริ่มต้นที่ถักทอเป็นเครือข่ายไปสู่จิตอาสาเพื่อสังคมที่ดีต่อไป